ยอซองอสวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่หมู่บ้านนาเจกล็อกแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนะคะหนูจะพาทุกคนนะคะไปดูแหล่งน้ำเนาะที่หมู่บ้านนาเจกล็อกเขาใช้นะคะว่า อุดมสมบูรณ์ขนาดไหนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตกปลาแบบ เล่นๆด้วยกันนะคะ ซึ่ง ถ้าสมมุติว่าเราไปตกปลาแล้วไม่ได้ปลาก็ถือว่าจะเป็นการไปเที่ยวดูแหล่งน้ำนะคะว่า หมู่บ้านนี้เขามีแหล่งน้ำใหญ่ไหมนะคะ ก็ถ้าเป็นหมู่บ้านนี้นะปกติเนี่ยแหล่งน้ำของเขาจะใหญ่แล้วก็ แหล่งน้ำจะไหลแรงนะคะ ยิ่งช่วงนี้ถ้าเป็นหน้าแล้งเนี่ยแหล่งน้ำของเขา ยังไม่แห้งนะคะถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ย แหล่งน้ำของเขาจะไหลแรงกว่านี้นะคะเราจะไม่มาเที่ยวกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเป็นหน้าฝนแล้วนะคะเราจะไม่มาเด็ดขาดนะเนื่องจากว่ามันจะมีพวกแบบ ปลิง <laughs> ที่จะดูดเลือดเราอะไรประมาณแบบนี้นะคะถ้าเป็นช่วงหน้าฝนหนูจะไม่พาทุกคนมาเที่ยวนะคะเพราะว่า มันจะมีพวกปลิงพวกนี้แล้วก็ที่สำคัญคือมันจะลื่นนะคะ มันจะลื่นดังนั้นถ้าช่วงหน้าฝนหนูจะไม่พาทุกคนมาเที่ยวในลักษณะแบบนี้นะคะแต่ว่าวันนี้ที่หนูพาทุกคนมาเที่ยวนะคะก็จะเป็นช่วงหน้าร้อนนะคะซึ่งยังอยู่ในช่วงเดือนมีนาคมอยู่นะคะถ้า ไปอยู่ในช่วงหน้าฝนหนูจะไม่พามานะคะเพราะว่าอย่างที่หนูให้ทุกคนดูแล้วนะคะว่าที่หมู่บ้านเนี่ยภูเขาของเขาจะใหญ่แล้วก็ลาดชันมากๆนะคะถ้าช่วงหน้าฝนเรามาเนี่ยไม่แน่เราอาจจะล้มเนาะล้มแล้วก็ลื่นมากๆด้วยนะคะดังนั้นวันนี้ก็ถือโอกาสมาเที่ยวกันนะคะไปเราไปเที่ยวด้วยกันเลยค่ะ วันนี้นะคะหนูจะพาทุกคนไปตกปลาเนาะก็จะเป็นปลาที่ อยู่ตามแม่น้ำลำคลองนะคะก็ เป็นปลาที่อยู่บนภูเขา <laughs> ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าชื่อปลาอะไรนะคะแล้วก็เหยื่อที่เราจะใช้ในการตกปลาในวันนี้นะคะก็เป็นเหยื่อที่อยู่ ที่ ต้นดอกหญ้าเนาะก็หนูก็เคยพาทุกคนไปดูแล้วนะคะ พาทุกคนไปดูคลิปนะคะเกี่ยวกับการหาหนอนในต้นดอกหญ้านะคะวันนี้เราจะใช้หนอนนะคะ ที่อยู่ในต้นดอกหญ้านะเป็นเหยื่อในการตกปลานะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะที่นี่ไม่มี รถด่วนนะคะ ต่อให้มีก็จะเล็กมากนะคะมันจะไม่ มันจะไม่มีเยอะเนาะเพราะว่าที่นี่มัน มีต้นไผ่มีอะไรเยอะแต่ว่าไม่มีนะคะ อันนี้นะ แกะแล้วนะคะด้านใน ก็ส่วนใหญ่เราจะใช้พวก พวกหนอนดอกหญ้านะคะในการตกปลาเนาะเราจะไม่ใช้ หนอนลดดวงนะเพราะมันไม่มีนะคะอันนี้ อันนี้ได้แล้วนะคะนี่เดี๋ยวหนูจะให้ดูใกล้ๆนะคะ ได้แล้วนะคะหนอนดอกหญ้าของเรานะคะก็จะอยู่ ข้างในนี้ ตัวสี มีสีเหลืองๆเลยนะคะนี่ อันนี้ใกล้เข้ามาแล้ว ก็คือตัว สีเหลืองๆแบบนี้เลยนะคะนี่ อันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไม่ใช้เยอะนะเราจะแบ่งเนาะ เราจะเอาแบบเล็กน้อยก่อนนะคะเราจะไม่ใช้ทั้งหมดเพราะว่าเราต้องประหยัดเหยื่อด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ ตะขอนะคะ อันนี้หนูจะใส่ตะขอนี่นะนะ อันนี้เลย อันนี้เอาโอเค แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแบบนี้เลยเดี๋ยวเราจะไปตกปลา ค่ะก็แหล่งน้ำนะถามว่าใหญ่ไหม ใหญ่นะคะถ้าหน้าแล้งแบบนี้แล้วยังไหลแบบแรงๆแบบนี้ก็ถือว่าใหญ่นะคะ ใหญ่แต่ว่า เท่าที่พวกหนูมานะคะ มาตกปลาในวันนี้นะ รู้สึกว่า <laughs> ไม่ใช่รู้สึกเลยแหละ ปลาไม่ค่อยมีค่ะ ก็ตกตั้งแต่เช้ามาแล้วนะคะได้ไม่ค่อยเยอะนะได้ไม่กี่ตัวเอง นะคะ แล้วส่วนใหญ่ปลาที่แบบ เขาอยู่ แม่น้ำแบบนี้เนาะ ไม่รู้ว่าคนมันเยอะแล้วก็ มีคนจากกันเยอะหรือว่ายังไงหนูก็ไม่รู้นะแต่ว่าปลามันมีน้อยมากเลยนะคะ แล้วก็ปลาก็ตัวเล็กมากเลย ไม่ค่อยกินนะคะ ตั้งแต่เช้ามาแล้วก็ได้ไม่กี่ตัวนะคะ วันนี้ตกปลาเป็นยังไงบ้าง
สนุกครับ
สนุกได้เยอะไหม
ได้เยอะครับ
ได้เยอะด้วยเนาะ
ครับ
แต่รู้สึกกินไม่ค่อยดีเนาะ อืม ตั้งแต่เช้าละได้ไม่กี่ตัว อันนี้ ก็แหล่งน้ำถามว่าใหญ่ไหมใหญ่นะคะใหญ่เหมือนกันแหละแต่ว่าอย่างที่หนูบอกนะคะ คือว่าแบบ นอกจากว่าคนน่าจะเยอะแล้วก็มีคนมาตกเยอะอะไรประมาณนี้เนาะ ปลาก็เลยไม่ค่อยมีนะคะ เนี่ย แหล่งน้ำก็ถือว่ายัง ไหลแรงอยู่นะคะถ้าไหลในลักษณะแบบนี้นะยังไม่แห้งนะคะ ค่ะก็ปลาที่ตกนะก็ได้ไม่ค่อยใหญ่เนาะก็คือเล็กๆแบบนี้ เป็นปลาประมาณนี้นะคะ ไม่ค่อยใหญ่นะเดี๋ยวเราจะนำไปใส่ใน กระปุกนี้นะคะ พอดีน้อง มา ตกปลาเนาะ ก็เลยลองตกด้วยอันนี้ได้ไม่กี่ตัวค่ะไม่ไม่ใหญ่นะ ปลามันจะเล็กมากเลยค่ะเนี่ย ก็ใส่ในกระปุกนี้นะได้ไม่กี่ตัวค่ะตั้งแต่เช้ามาแล้วนะคะ ค่ะก็แหล่งน้ำก็ยังไหล เยอะอยู่นะคะ ก็ยังไม่แห้งนะช่วงนี้ไหลแรงเหมือนกันนะคะแหล่งน้ำนะ แต่อย่างที่หนูบอกนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าที่นี่มีคนเยอะอยู่ใกล้เนาะบริเวณที่แหล่งน้ำที่หนูมาในวันนี้นะคะก็คือ มีคนอยู่เยอะเนาะ ด้านบนจะเป็นพี่น้องกะเหรี่ยงอยู่เลยนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าแบบหลายๆคนเนาะเขาก็มาตกปลากันอะไรประมาณนี้เนาะก็ปลาก็มีไม่ค่อยเยอะนะคะส่วนใหญ่ก็มีตัวเล็กๆนะคะ ไม่ค่อยใหญ่เนาะโอ้ได้แล้วหนึ่งตัวนะคะนี่น้องตกได้ละ นี่ให้ เอฟ ซี ดูหน่อย ขยับไปหน่อยเดี๋ยวปลาตัวเองตกละ อันนี้ ปลา โอเคก็ได้ประมาณนี้นะคะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เนาะ
ใช่ครับ
ตั้งแต่เช้ามาแล้ว ก็ได้เล็กน้อยไม่เยอะเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวไว้วันหลังเราจะมาอีกไหม
ไม่มาแล้วครับ
เออไม่มาแล้วเนาะได้ปลาไม่ค่อยเยอะเนาะ มาเอาปลาไปเก็บก่อน ก็พาเด็กๆมา ลองตกปลาเล่นอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าแหล่งน้ำนะคะ ที่พี่น้องอ่า ที่พวกหนูมาตกปลาในวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นแหล่งน้ำที่ ยังไหลดีนะคะ แล้วก็ยังไม่แห้งนะ ส่วนใหญ่ด้านบนถ้าเป็นเหนือน้ำนี่ไปก็จะมีพี่น้องปกยอเขาอยู่นะคะไม่ใช่พี่น้องม้งอยู่นะอาจจะเป็นเพราะว่าคนที่เขามาอยู่ใกล้ๆเนี่ยเขาอยากตกปลาเขาก็มาหาปลาด้วยเนาะปลาก็เลยมีไม่ค่อยเยอะนะคะ ค่ะก็บริเวณที่เรามาตกปลาในวันนี้นะคะ ก็มีน้ำตกด้วยนะคะ ถือว่าน้ำยังไหลแรงนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปใกล้ๆนะ เดินไปดูใกล้ๆเนาะว่า โอ้ย เป็นยังไงบ้างนะ อันนี้เหยียบก้อนหินมันจะลื่นไหม โอเคไม่ลื่นอ้อย เฮ้ บริเวณนี้ มีน้ำไหลแรงมากเลยนะคะ ด้านบนเป็นก้อนหินนะคะ ก็เป็นน้ำตก ที่หนูไม่เคยมานะคะ วันนี้ก็คือมา หาปลาเนาะแต่ไม่ได้ปลาเนาะ ก็จะให้ เอฟ ซี ดูน้ำแบบนี้ก่อนเนาะ ก็เป็นน้ำตกสองข้างนี่จะเป็นก้อนหินหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างก่อนนะคะ อันนี้นะคะก็มีน้ำตก เรื่อยๆนะคะ อันนี้เราต้องใช้เส้นทางนี้เดินนะคะ มันถึงจะ ไม่ไกลเกินไปเนาะ เดี๋ยวเราจะขึ้นด้านบนนี่นะคะ ลูกขึ้นก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ หนูก็พาทุกคนมาเที่ยว แหล่งน้ำแล้วนะคะ แล้วก็ มาตกปลาเล่นๆนะคะ ซึ่งปลาก็ถือว่าได้เยอะไหมก็ได้ไม่ค่อยเยอะนะ แต่ว่าหนูก็พาทุกคนมาดูแหล่งน้ำแล้วก็มีน้ำตกเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้ให้ทุกคนดูนะคะ ก็ถือว่าเป็นการมาเที่ยวเนาะ ใน <laughs> แหล่งน้ำเนาะของหมู่บ้านนาเจกล็อกนะคะ ก็คลิปนี้ขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ